ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ ก็ที่สุดของความ เหนื่อยแล้วก็
ชอบชอบตรงนี้ต้องเริ่มด้วยคำนี้ก่อนนะฮะไม่ใช่ที่สุดของแอคชั่นที่สุดของความเหนื่อย
แล้วก็ เออที่สุดของความเหนื่อยนะครับ ไม่ใช่ที่สุดของของความเหนื่อยของความทุ่มเทก็ต้องขอบคุณทุกคนนะฮะเป็นความภูมิใจ แล้วก็ พร้อมอยากให้เชิญชวนไปชมกัน เพราะว่ามันคือที่สุดของ สิบ ปีครบไตรภาคจริง ๆ ที่พร้อมจะอวดผู้ชมแล้วครับ
ความสนุกสนานเข้มข้น มันจะทวีคูณขึ้นยังไงบ้างพี่
อ่า คาถาอาคมที่เยอะขึ้น ดีไซน์ที่เยอะขึ้น ฉากแอคชั่นที่เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ นักแสดงทั้ง ทุกๆท่านเนี่ยฮะเรียกว่าแบบว่า เขาเรียกว่าขนมากันหมด ขนมากันหมดนะฮะรับประกันว่ามัน หนาแน่นไปด้วยคุณภาพแล้วก็ความมันแน่นอนครับ
ทีมนักแสดงเป็นไงบ้างอะเริ่มจากใครก่อนดี
อ่ะมาริโอก็ได้มาริโอได้ได้มีโอกาสได้เกิด
ครับ
มองหน้ากัน
ได้ดูตัวอย่างหนังแล้วครั้งแรกเป็นไงบ้างเมื่อกี้
ก็ชอบมากครับชอบตัวอย่างด้วยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าเรามีโอกาสได้มาร่วมงานกับ พี่โขมพี่จ่อยในในขุนพันธ์สามเราก็ชอบขุนพันธ์อยู่แล้วครับแล้วก็ตื่นเต้นมากครับที่มีโอกาสได้มาร่วมงานแล้วก็พอดูตัวอย่างของเราก็ยิ่งตื่นเต้นครับอยากอยากรอวันที่สองไม่ไหวแล้วฮะ
นี่
อ่าใกล้แล้วเนาะอ่ะทางอ่ะครับครับพี่โน่เป็น
โน โนบ้าง เป็นไงบ้างดูตัวอย่างมา
ชอบมากฮะก็ แต่ก็คงต้องรอดูแบบเต็มเรื่องครับ ตอนนี้ก็ชื่นใจแหละ อยากให้ทุกคนได้ได้ดูตัวอย่าง แล้วก็ได้เข้าไปดูหนังจริง ๆ ในวันที่ สอง มีนาครับ
พี่จอยเป็นไงบ้างหายเหนื่อยไหมครับดูตัวอย่าง
อะ
เป็นไงบ้างหายเหนื่อยไหม
อันนี้ นี่หลับอยู่แล้วเนี่ย
หายเหนื่อยยังหายเหนื่อยยังดูตัวอย่าง
โอ้ยหายเหนื่อยตั้งนานแล้ว
เออ
เหนื่อยเรื่องอื่นทุกวันนี้ อันนั้นเหนื่อยเหนื่อยจริงนะเรื่องนั้น ตัวอย่าง คือน่าสนใจตรงที่ว่า คือจุดจุดขายของขุนพันธ์เนี่ยผมว่ามันมันชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมไปอาคมแอคชั่นอะไรมันอยู่ครบของมันแต่ แต่ผมว่ามัน มันมีกลิ่นอายของของดราม่าอยู่ในนั้น ซึ่งผมชอบมาก ผมรู้สึกว่ามันได้เห็นมุมมองของตัวละครที่มันมันมันเหมือนแบบภาคนี้เราจะไปแบบ เราจะได้เห็นมุมอื่นๆของตัวละครด้วย
ใช่ เป็นมนุษย์มากขึ้น
แล้วก็เออมันจะมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นแต่ว่า อีกอีกอันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือฉากเด็ดๆอ่ะเรารู้กันอยู่ว่า มันไม่อยู่ในนั้นเพียบเลย
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าแบบ แหม
นะ
ตัดออกมาขนาดแบบเราเรายังไม่เอาแบบพวกพีคๆใส่เข้าไปมันยังน่าสนใจขนาด
ใช่ คือถ้าเราเอาฉากเด่นๆมารวมกันมันจะกลายเป็นตัวหนัง มันจะไม่เป็นตัวอย่าง
ใช่ใช่ใช่
มันจะยาวไป ครับ
ขุนพันธ์รอบนี้นี่มันจะแตกต่างจากเดิมยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกอะครับ มันมันมันยังเป็นมันยังคอเดิม มันยังมันยังอยู่ในคอนเซปต์เดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามัน แน่นอนมันมันอยู่ใน production ที่ full มากขึ้นใหม่มากขึ้น แล้วก็มนต์คาถาอาคมไหนที่เราจะไม่เคยเห็นในในภาคก่อนๆเนี่ยภาคนี้เราจะได้เห็นกันนะครับ แล้วก็ การอัดแน่นฉากแอคชั่นที่มัน ที่มันผมเชื่อว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังแล้วแล้วมันมันมันไม่ใช่แอคชั่นชุยๆอ่ะมันเป็นแอคชั่นที่ทำอยู่ใน ซี จี ที่ผมว่าได้มาตรฐานที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็อย่างที่พี่จอยบอกก็คือตัวละครขุนพันธ์เองในภาคนี้ ก็ไม่ใช่จะมาแอคชั่นอย่างเดียวมันจะมีมีมิติความเป็นมนุษย์มากขึ้น และที่สำคัญที่สุด หนังเรื่องนี้มันก็พูดอ่าเรื่องถึงสังคมในบริบทที่ถ้าลองดูตัวหนังเราจะเห็นเลยว่ามันไม่ได้ต่างจากปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันที่เราเจอกันอยู่ เพราะนั้นมันก็เรียกว่า สนุกในทุกมิติ ครับ
การต้องมาปะทะกันของขุนพันธ์กับสองเสือในรอบนี้
ครับผมก็ เรียกว่าเป็นการ สู้กัน ในแง่ของการแสดงด้วยเออนอกนอกจากในทางบทแล้วนอกนอกจากการจะสู้กันด้วยคาถาอาคมเอฟเฟกต์แล้วเนี่ยมันคือการสู้กันของนักแสดงระดับ ยอดฝีมือแล้วนะทุกวันนี้แล้วทุกคนทุกคนผ่านสังเวียนกันมาเยอะแล้ววันนี้พวกเขาให้เกียรติโคจรกันมาเจอในหนังขุนพันธ์รับประกันความมันแน่นอนนะตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วทุกๆคนบอกเหมือนกันหมดว่าเฮ้ยเราดีใจที่เราได้เห็นการแสดงแบบนี้ในหนังไทยแบบเนี้ยที่มัน หนังแอคชั่นไทยฮีโร่แบบนี้มันไม่ได้ถูกทำมานานมากแล้วครับ นะมันก็ก็ต้องขอบคุณน้องๆกับสปิริตทุกๆท่านที่แบบที่ผ่านการถ่ายทำที่ เดือดมากๆมาได้ ครับ
ความคาดหวังของผู้ชมค่ะ คิดว่าแบบจะหลายคนจะ ยังไงบ้างสำหรับพอได้ชมหนัง
จอย
คาดหวังอะไรนะฮะ
หมายว่า
ความคาดหวังจากที่แฟนๆหนังไทยได้ชมอะไรเงี้ย
ผู้ชมจะได้รับอะไรจากเรื่องนี้อะไรประมาณนี้
เขาจะบอกว่า
ก็คือ ผมค่อนข้างมั่นใจว่า คนที่เป็นแฟนของขุนพันธ์เนี่ยคือ มัน มันมีครบหมดทุกอย่างฮะ แต่อย่างว่าเนี่ยคืออันนี้คือเป็นภาคที่เราคุยกันไว้ว่าจะเป็นภาคภาคสุดท้ายที่เป็นเป็นแพ็ค ผมกับกับพี่โขม
ฮะ
คือเราเราได้คุยกันไว้นานมากว่าเอ้ย เนื่องจากมันเป็นภาคสุดท้ายมันสำคัญมากที่เราจะต้อง wrap up ทุกอย่างให้คนดูมันรู้สึกอิ่มกับไตรภาคไตรไตรภาคที่เป็นขุนพันธ์ใช่ไหม เลยผมว่าไอ้รายละเอียดที่ ที่มากไปกว่าแบบไอ้พวก set piece ใหญ่ๆพวกที่มันเป็นแบบพวกแอคชั่นพวกอาคมพวกอะไรที่ที่มันเป็น standard ของเราอยู่แล้ว ที่เราทำไว้ได้แบบในเลเวลที่ค่อนข้างสูงเนี่ย
อืม
ผมว่ามันจะไปแบบ มันจะไปอิ่มในเรื่องของแบบ การ wrap up ตัวละครนะฮะ ผมว่าสิ่งที่ผมอยากให้คนดูได้จากภาคนี้คือพอเดินออกมาเนี่ยคือเขาภูมิใจในในไตรภาคที่เป็นหนังแอคชั่นของคนไทยเนี่ย แล้วก็ไอ้ตำนานที่เรียกว่าขุนขุนพันธ์เนี่ยก็จะอยู่คนดูตลอดไปถ้า
อืม
ถ้าในอนาคตเขาจะไปขยายจักรวาลนี้ก็ก็ว่ากันไป แต่เอาเป็นว่า เราทำไว้ดีที่สุดของเราละสิบปีนี้
ดีที่สุดแล้วครับ ครับ
ครับภูมิใจในหนังเรื่องนี้มาก
ครับนักแสดงสาว
อ้าว
เออคุยบ้าง
เออ
พี่ฟ้ากับพี่
มาเลยลูก
เขาพูดกันเยอะแล้วเออรุ่นใหม่มาคุย
มาเลยมาเลย หนุ่มขึ้นเลยลูก
ค่ะก็ ตอนนี้ก็ไปย้อนดูภาคหนึ่งภาคสองรอได้เลย <laughs> จะได้มาต่อภาคสามได้ใช่ไหมคะก็อีกไม่นานสองมีนาคมนี้ค่ะต้องมาดูเลยค่ะก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของขุนพันธ์ภาคสามก็ยินดีมากๆค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆขอบคุณพี่โขมและก็ทุกท่านนะคะที่ให้มาร่วมแสดงด้วยกันในเรื่องนี้ค่ะ
อย่างอย่างฟ้าครับรู้สึกยังไงครับที่เป็นส่วนหนึ่งของหนังในตำนานอย่างนี้
ก็ภูมิใจค่ะมันเป็นแบบหนังไทยในตำนานนะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราได้เป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆคือเรามา มาทำสิ่งนี้เรารู้สึกได้เลยว่าทุกคนทุ่มเทมากๆแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เรา เรียกได้ว่าเรารู้สึกภูมิใจรู้สึกสนุกมันเดือดมันมันจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูเพราะว่าเราเชื่อว่าเราตั้งใจทำแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆ
อ่ะน้องภูมิน้องภูมิบ้างครับเก่งไหมเล่นต้องประกบกับแสดงชั้นนำขนาดนี้
ร้อนมากกว่า อากาศมันร้อน ใช่แต่แต่เหมือนเหมือนที่พี่จ่อยบอกคือมันตัวอย่างมัน มันน้อยจริงๆสิ่งที่มันสิ่งที่มันน่าสนใจ
คือแทบจะไม่เห็นคนนี้เลย
ไม่เห็น
เรื่องราวของเขาเยอะนะ
มันมันมีมันมีอะไรเยอะที่แบบที่ดีดีใจที่มันที่มันไม่ออกมาตัวอย่างด้วยซ้ำแต่ว่าก็อยากให้ไปดูในโรง
พี่ขมปิดท้ายนิดนึงครับฝาก
ครับ
ขุนพันธ์สามหน่อยครับ
ก็ ฝากด้วยนะครับสองมีนาคมนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์ <coughs> ผมว่ามันคือภาพยนตร์ของสปิริตจิตวิญญาณของคนทำหนังนะผมคนเดียวไม่สามารถทำหนังเรื่องนี้ได้นะมันคือ มันคือการรวมกันของสิบปีที่เราสะสมสิ่งนี้มาแล้วมั่นใจเลยว่า เราทำมันมาสิบปีแล้วอ่ะผมไม่ส่งของชุ่ยๆคืนให้กับท่านผู้ชมแน่ๆนะครับทำมาด้วยความรักแล้วก็รักพวกคุณจริงๆนะครับฝากขุนพันธ์สามรับประกันความมันครับ ไว้ในอุทธรณ์นะฮะขอบคุณครับ